รู้หรือไม่ หน้าร้อนก็เป็นไข้หวัดได้ นอกจากโรคทางผิวหนังที่มักจะมาพร้อมกับหน้าร้อน หนึ่งในโรคที่มาพร้อมอากาศร้อนอย่างโรคไข้หวัดแดด ซึ่งเกิดจากร่างกายได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่ เมื่อต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด โดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อโรคนี้ ไข้หวัดแดดคืออะไร เมื่อเกิดอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างเฉียบพลัน โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนจัด ร่างกายปรับตัวกับสภาพอากาศไม่ทัน ทำให้ร่างกายสะสมความร้อน และได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่ ทำให้เชื้อโรคอยู่ได้นานขึ้น อาการของไข้หวัดแดด หลายครั้งผู้ที่เป็นหวัดมักจะเกิดความสับสนระหว่างหวัดแดดกับไข้หวัดปกติ ที่มักจะมีน้ำมูก เจ็บคอ มีเสมหะ แต่ถ้าสังเกตจากอาการเบื้องต้น จะพบความแตกต่างของไข้หวัดแดด ดังนี้ 1. หวัดแดดมักจะไม่ค่อยมีน้ำมูก หรือมีน้ำมูกใสเล็กน้อย ไม่เจ็บคอ แต่รู้สึกคอแห้ง แสบคอ หรือขมคอ เบื่ออาหาร 2. มีไข้ต่ำๆไม่เกิน 40 องศาเซลเซียส รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว 3. อ่อนเพลีย วิงเวียนปวดศีรษะ คลื่นไส้ หรือไมเกรน 4. ปวดกระบอกตา ตาแห้งแดง วิธีดูแลและป้องกันไข้แดด 1. ไม่อยู่ในที่ที่อากาศร้อนจัด หรือแสงแดดจัดเป็นเวลานาน 2. หลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัด อากาศไม่ถ่ายเท 3. ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว 4. สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อน เบาสบาย ไม่รัดแน่นเกินไป 5. รับประทานอาหารที่อุดมด้วยวิตามินซีสูง เพื่อป้องกันหวัด